ลูกเชื่อพระองค์จงใจ เชื่อ ใน พระองค์
พี่น้องที่รักในพระคริสต์เจ้า ได้มาถึงอาทิตย์ที่สองเทศกาลธรรมดา จากบทอ่านที่หนึ่งนั้น เราเห็นประกาศกอีสายทำนายว่า พระเมสสิยาจะมาฟื้นฟูสายสัมพันธ์ระหว่างพระเจ้ากับประชากรของพระองค์ พระองค์จะทำให้เขาศักดิ์สิทธิ์ และทรงยินดีเหมือนเจ้าบ่าวยินดีในเจ้าสาว เราตระหนักว่า เราไม่สามารถทำอะไรได้เลย แต่พระเจ้าทรงรักและมาช่วยเหลือเราในทุกด้าน ขอให้เราเปิดใจรับนะครับ ในบทอ่านที่สองนั้นนบุญเปาโลพูดถึงความหลากหลายของพระพรที่พระบิดาเจ้าให้ท่าน พระพรเหล่านี้มีไว้เพื่อการสร้างสรรค์กลุ่มคริสตชนอันนี้สำคัญนะพี่น้องช่วยเหลือคริสตชนให้สร้างกลุ่มขึ้นมาให้ได้เนี่ย ซึ่งเป็นพระกายของพระคริสตเจ้านั่นก็คือพระศาสนาจักร เมื่อคริสตชนของเรา มีความเข้มข้นเข้มแข็งพระศาสนาจักรก็เข้มแข็งครับ ดังนั้นท่านจึงเน้นถึงความเป็นหนึ่งเดียว เพราะเราทุกคนได้รับพระจิตเจ้าเดียวกัน ส่วนพระวรสารนั้น แต่ก็เห็นในงานเลี้ยงการแต่งงาน เหล้าองุ่นเล่นบทบาทสำคัญ พระแม่มารีอาสังเกตเห็นเหล้าองุ่นหมด และนั่นคือความบกพร่องที่คนเขาจะจดจำต่อไปเรื่อยๆ สร้างความเสียหายให้แก่คู่แต่งงาน แม่พระจึงบอกพระเยซูเจ้าว่าเขาไม่มีเหล้าองุ่นแล้ว และแม่พระบอกผู้รับใช้ว่า พระเยซูเจ้าบอกให้เขาทำอะไรก็ให้ทำเถิด โดยหวังว่า พระองค์จะช่วยแก้ไขสถานการณ์ที่ลำบากนี้ และสิ่งที่แม่พระหวังก็เป็นจริง เมื่อพระเยซูเจ้าเปลี่ยนน้ำหกร้อยลิตรในหกถัง ให้เป็นเหล้าองุ่นชั้นดีเลิศนั้น บทเรียนสำหรับเราก็คือ ให้เราในยามลำบากเข้าหาแม่พระทันทีเลย และทำตามที่แม่ทำตามที่พระเยซูเจ้าจะบอกเรา แต่ละอย่าง และเราก็จะได้รับพระพรที่ปรารถนา ก็ขอพระเจ้าประทานพระพรให้พี่น้องได้ฉลองวันแห่งพระเจ้านี้ อย่างศักดิ์สิทธิ์ อย่างมีศักดิ์ศรีและมีความสุขนะครับสวัสดีครับ
ข้อรำพึงจากพระวาจาที่ท่านรับฟังจบไปแล้วนั้นโดยพระอัครสังฆราชหลุยส์จำเนียรสันติสุขนิรันดร์